เส็งคือการแข่ง แข่งขันเพื่อเอาชนะกันนะครับ กองใครดังกว่า นะครับเสียงก้องเสียงกังวาน ใครดังกว่ากันก็คนนั้นก็ชนะนี่คือการแข่งขันนะครับ งานพ่อขุนนี่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเริ่มเริ่มมานะครับ เริ่มเริ่ม มีการแข่งขันกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับกองเป็นเป็นประเพณีนั้น คนเฒ่าคนแก่นี่ก็จะมีการแข่งขันกันที่ในบ้านก็มีนะครับแต่พ่อขุนเนี่ยเริ่มมาปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาเรื่อยๆนะครับ พร้อมกันแล้วก็ อีกกรรมการก็จะหยุดฟังเสียงอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับแล้วก็มาตีพร้อมกัน นะครับแล้วก็หยุดอีกฝ่ายหนึ่งไว้นะครับฝ่ายแดงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ฟังเสียงแล้วก็ให้ตีพร้อมกันนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนยกนะครับมามาเปลี่ยนเปลี่ยนข้าง แล้วก็เหมือนอ่าทำเป็นกันนะครับ อ่าตี พร้อมกัน นะแล้วก็ให้หยุดฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็จะ อ่าจะตีอีกฝ่ายหนึ่งหยุดแล้วพอจากนั้นก็ตีพร้อมกันตีพร้อมกันอีกครั้ง พอตีพร้อมกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งหยุดหยุดฝ่ายหนึ่งแล้วก็จะฟังได้ว่าเสียงกลองอ่ะ อ่า จะดีหรือไม่ดีก็อยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้ยกสอง พอยกที่สามยกที่สามก็มาตีพร้อมกันนะครับหมายถึงว่าเปลี่ยนข้างแล้วก็มาตีพร้อมกันอันนี้ก็เป็นเป็นสามยกพร้อมกันเลย ก็หมายถึงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสองข้างแต่ว่า ช่วงหลังก็จะเป็นยาวไปเลยแล้วก็ อันนั้นก็กรรมการก็จะตัดสินได้ว่า
ผมนายละนองจันแพง ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ก็เริ่มมา คือพ่อรับนามแดงเขา เป็นคนแต่ง ทรง ให้เราก็ช่วยกันมาถากมา เจาะ แล้วก็ เจาะเป็นรู ทำเสื้อ ใส่หนัง ถ้าแต่งโกนเสร็จแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าไม้ขี้พ้า มาขันแล้วก็เอาไม้ขี้พ้านี่รัด ให้มันตึง ไม้ประดู่ ต้องเป็นไม้แก่ เนื้อแข็ง ถ้าเนื้อเนื้ออ่อนมัน เสียงมันไม่แข็ง เสียงมันไม่ดัง หนังก็ไปหาหนังวัว หนังวัวได้วัวแก่ยิ่งดี ถ้าเป็นหนังวัว แบบว่า วัวไทย หรือว่าวัวมาจาก อะไรพม่า หนังมันบาง ถ้าปัจจุบันหนังวัวทุกวันนี้มันหนังวัวมันวัวพันธุ์มันหนังมันหนา ทำยาก หาเสียงยาก ตากให้มันแห้ง แล้วก็เอามา วัดดูมันใส่กองลูกไหนก็ต้องเขียนก็มาสับ แล้วก็เอาเชือกมาร้อยเป็นแบบนี้นะ เรียกว่าหูปะโก แล้วก็หุ้ม หุ้มแล้วก็ขัดทางหน้านี้ เสียงมันก็ดัง เสียงก็แข็ง ต้องให้มันเสียงพ้นเขา คู่ต่อสู้ ถ้า เรามาตีใส่กันนี่ ถ้าของเรา ดังกว่า กรรมการก็ตัดสินให้เรา ถ้า ตีเร็วๆ ถกเร็วๆ ถ้า ตีกดเสียงก็ไม่ดัง มันอยู่ที่ เทคนิคของคนตีอีก เขาเรียกว่าจ่ากอง ทำมาด้วยขี้เถ้า ไม้น้อยนา ผสมกับข้าวเหนียวบดให้ละเอียด แล้วก็มาเข้า ใส่กัน แล้วก็เอามาติด เรียกว่าจ่ากอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะประสบความสำเร็จ ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ แล้วอันนี้จับฉลากได้